เลย ฟ้าวแห้ง
<laughs> ย่านบ่ทันหมู่บ่
ย่านบ่ทันหมู่
<laughs>
หลายๆเว้ย
กล้องหลายๆเว้ย
บ่กล้าฝันเลย
ให้คืออันนั้นนั่นบ่ อ่ะ น้องๆนะคะ อ้าว อ่ะน้องๆสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจน้อง
ค่ะ
วัดก่อนนี่
หมดก่อน
พอได้ตัดให้ FC แต่ว่ากับผู้ใดที่เพิ่นเบิ่งเพิ่นกะบางคนเพิ่นก็ตัด แต่ว่าเพิ่นว่ามันซื้อบ่ได้เนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ ก็ขอโทษ FC หลายๆค่ะบ่ได้ตัดค่ะ ตัดแต่21
เพราะว่ามัก21บ่
ค่ะ เพิ่นก็ให้มาถูกอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ตัดให้ FC
เพิ่นว่าจังใดก็เฮ็ดทวนความฝันงวดก่อนให้ฟัง
เพิ่นว่า จ่ายค่าเค้กข้อยมาแหม่921 บาทค่ะ ก็เลยไปเน้น21ค่ะโพด
อืมไม่ได้ตัด91เนาะ
ค่ะ ค่ะ แต่ก็ได้ทุนอยู่ค่ะ ส่วนมากมันสิมาสองตัวเนาะก็ไปเน้นหนักตัวทางหลังมากกว่า
อืม ตัดแต่21ไม่ได้ตัด91
ค่ะ บัดเลขออกก็เลยมื้อวันที่2เนาะค่ะมื้อนี้วันที่3เนาะ
อ่า
เมื่อวานนี้
วันที่2นี่ ไปซื้อเค้กใส่บาตรให้เพิ่นแล้วค่ะ
ไปใส่บาตรให้เพิ่นแล้ว
ค่ะ ก็เลยว่า
อืม
มาตามสัจจะแล้วเด้อก็เลยว่า ก็เลยใส่บาตรหยาดน้ำไปให้เพิ่นค่ะ
ก็บอกเพิ่นว่าได้ทำบุญให้เพิ่นแล้วซื้อเค้กใส่ตักบาตรให้เพิ่นแล้วแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ ก็เลยขออีกค่ะ
ฝันเลยเมื่อคืนนี่
ค่ะ ก็เลยขอเพิ่นอีกว่าขอสามโตซะงวดนี้ แต่ว่าให้เรามาสามเราก็บ่หนักสามดอกค่ะ เพราะว่าเป็นคนมักซื้อน้อยๆแต่ว่าซื้อไปเน้นหนักนะค่ะ แต่ละงวดนี่สิซื้อแค่สองสามคู่แค่นั้นค่ะ แต่ว่าใจ
ถือก็ถือ
หนักถืกก็ถืกบ่ถืกก็ อัน
ถือก็ให้ได้หลายสิบ่
ส่วนมากก็บ่ตัดเบิด แม่นค่ะ อยากได้แบบหนักๆนะคะ
อืม
แต่ละงวดนี่สิซื้อเลขแค่สามสี่คู่แค่นี้ค่ะ งวดนี้ก็เลยขอเพิ่นอีก ภายในคืนนั้นเพิ่นก็เลยโทรมาว่าซั่น <laughs> เพิ่นก็เลยเข้ามาหาในความฝันเนาะค่ะ
ห่วยคือว่าเป็นตาย้านแต่โทรมา
<laughs> ค่ะ
ขอเบอร์จำเบอร์โทรได้บ่ติ
ค่ะ จ้ะเพิ่นก็เลยมาหา บัดนี้ก็พากันไปสิใดบุค่ะ เป็นเหมือนเมืองเก่า
อืม
เพิ่นก็ย่างมา เป็นผู้หญิงเด้ค่ะบัดนี้ เห็นโตเป็นตนแล้วค่ะ เป็นผู้หญิงมัดผม แล้วก็มัดจุกไว้ข้างหลังซี้นะค่ะ ผมยาวอยู่
อืม รอบนี้เป็นผู้หญิง
แต่ว่ามัดผมค่ะ ผู้งามผู้งามอยู่ค่ะ แต่ว่าอายุก็สิ รุ่นแม่หนู แต่ว่าบ่แม่นแม่หนูเด้ค่ะ ในความฝัน
อืม
เพิ่นก็ย่างมาก็มาจับแขนเราก็ตกใจ เพิ่นว่า อีหล่านางโตซื้อเลขตัวใดเพิ่นว่าค่ะ
โอ
งวดนี้
้
อืม
ก็เลยว่า ข้อยก็ซื้อ 818แล้วไปบอกเขาในความฝันน่ะค่ะ
เออ
ว่ามันเขาสิบอกเลขมันน้องๆบอกเลขเขาเจ้าติ
ไปบอกเลขเขา
น้องๆบอกเลขผีดิ
โอ้
ผีมาถามเลขคุณ
ผี
ผี
เตี้ยไป
มาถาม
มาถามเลข
ถามจ้ะ
เลข
ค่ะงวดนี้
โอ้
ใส่บาตร
ผีนี่
ฟัน
ให้เพิ่น
ก็ยังหาเลขเลย
แปลกบ่
ใส่บาตรค่ะ
ฟันไป
ฟันแปลกเนาะ
ฝันแปลก
แสดงว่าผีนี่เฮ็ดมีช่อง YouTube แน่นอนเลย
<laughs> แต่ว่าจักเอาเลขมาแต่ไสค่ะ แต่ว่าเว้าออกไปจั่งซั้น818
น้องๆบอกเลขผี
เอา
ค่ะ
ไปหาปูแกนดูบ่ที่ว่าปูแกนอัน
เออ
อีหยังบอกกับผีกับมี
ค่ะ
YouTube อ่ะนะ
จ้ะผีก็มี
แม่น
YouTube เพิ่นว่าผีก็เบิ่งอยู่เด้อเพิ่นว่า
ผีเบิ่ง YouTube ไปหาปูแกนดูดินี่เนาะ
ค่ะ
เออ
บ่แม่นเพิ่นนำมาบ่ค่ะ
เออ
เออ
บ่แน่แหละ
เออแปลก เออ
818ตัวเดียวบ่น้อง
บอกเลขผี
ค่ะเพราะว่าอั่น
818 ตัวเดียว
แน่นอนคักว่าซั่น
ส่วนตัวนี่สิมักซื้อเลขแค่สองคู่บ่มักหลายคู่คือจั่งให้มาสามตัวมันก็ตัดเป็นหกคู่เนาะ
อืม
ก็อันนี้บ่แม่นมักส่วนตัวบ่จ้ะก็เลยให้เพิ่นไป818มันก็เป็นเลขเบิลเนาะ
อืม
ตัดออกมาก็สิมีแค่81กับ88ค่ะ ก็เลย
แม่นมีเท่านั้นแล้วเนาะ
ถูกใจหลายในฝันน่ะ เพิ่นก็เลยว่าอั่น เพิ่น
น้องๆ FC ขอเบอร์น้องๆ
เดี๋ยวก็
เพิ่นสิ
ขอเสียวเลขให้ขอสิติดต่อแนวใดเนาะ
ค่อยเขียนให้อยู่นั่นน่ะ
FC ถามก่อนได้เด้อ
เอารูปไปเฮ็ดปฏิทิน
นี่เสียวรูปภาพไปเฮ็ดปฏิทินปี
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้มาแปลกคุเทียมีแต่ผีมาบอกมีพอใส่บาตรใส่เค้กให้ผีแล้วผีมาถามเลข
ใหม่บ่
บอกเลขผีค่ะงวดนี้
บอกเลขผี
ผีมาให้บอกเลข
น้อง
เอา
ค่ะ
ระหว่างผีบอกกับน้องๆบอกผีผู้ใดสิแม่นกว่ากันบาดนี้
เออ อ้าว FC บ่ได้ยินว่าซั่น
ค่ะ
ให้น้องๆว่าแห้ง
เว้าดังๆแน่น้อง
บัดนี้บอกเลขผีแล้ว
เออ
ก็พากันไปนั่งเลขออกอีหลีค่ะในฝันน่ะ
อืมค่ะ
ๆอือ
18ค่ะเพิ่นออก
นั่น
นี่
ดีใจว่าซั่นได้100
มันเด็ด
บาท
ผีถือเลขร้อยบาท
ผีคือบอก
หนูถูกหนูก็
โอ
เท่ปะ
ซื้อ้นำ <laughs> ในฝัน
ผี
พี่ก็สิถือกอยู่ดีแต่ว่าบอกอยู่เนาะ
บอกผีอยู่เนาะ
เออ
ค่ะก็เลยดีใจหลาย
อ๋อฝันไปเด้อ
ได้ถูกเลข
ค่ะ
ดีใจว่าฝันมาถือกเลข
คนเข้ามาเบิ่งน้องๆตั้งว่า300กว่าไว้ทั้งเพจ
ค่ะ
เพราะว่า
บอกเลขผีค่ะงวดนี้
บอกเลขผีเพิ่นขึ้นหัวปกมันแปลกเด้ ผีถามเอาเลขเนาะ
เนาะ
ก็เลย
แปลกเลยเนาะ
มันก็ของก็เคยได้ยินนี่ล่ะ
ห้องก็ได้ยินนี่ล่ะ
ผียูทูบเบอร์
นางอีหลาเพิ่นเอิ้นม่วนๆเด้ค่ะในฝัน
ค่ะ
อีหลาโตซื้อเลขตัวใดเพิ่นว่าค่ะ ก็เลยให้เพิ่น818ก็เลยว่าค่ะ
อืม
แต่ว่าบัดนี้พอสักพักหนึ่งไปฟังเลขออกบ่
แม่นค่ะก็เลยย่างไปฟังเลขนำกันนี่ล่ะค่ะกับเพิ่นสองคน
แม่น
ก็เลขออกก็กระโดดดีใจว่าซั้นค่ะในฝัน
ผีก็ดีใจบอก
มันออกตัวใด
ผีก็ดีใจค่ะ
มันออกตัวใดบัดนี้น้องๆ
18ค่ะในความฝัน
อ่า
ป๊าดได้100 บาทดีใจแรง
ตัวตรงคือ18เด้อพี่น้องแล้วมานี่เขียนแต่81มัดอยู่นี่บ่มี18เลย
ข้อยก็บ่ได้เขียน18
เอ้า น้องๆเขียน81เนี่ยข่อยเบิ่งนำน้องๆแหม
จั่งว่า อั่น มัน8 2ตัวสิบ่วิ่ง8บ่ค่ะสำหรับผู้ใดมักวิ่ง
เออ
8มาแรงนะครับ
โอ้น้องๆก็บ่ได้เขียน18ว่าซั่น
ค่ะ
อ๋อ18กับ78ไผสิเป็นไผล่ะพี่กับน้องบาดนี้
FC ม่วนว่าซั่นคลิปนี้ว่าซั่นเด้
อืม อืม
ของก็เคยได้ยินเนาะ
เออ
อืม
บอกเลขผี
บอกเลขผี
ค่ะ
โอ้ยอยากไปเห็นน้ำแน่เนาะอันตอนผีฟ้อนถือเลขกันนะ
เอาเอิ้นยายตู่ไปนำแม่เด้อบัดนี้
เพราะว่า อั่น หลังจากใส่บาตรแล้ว ก่อนสินอนน่ะอธิษฐานบอกเพิ่นว่า ขอสามตัวจักงวดแหน่นะว่า
อืม
ค่ะ
อืม
อยากได้สามตัวค่ะ
โอ้
ทานก็เริ่มอ่อนพี่น้องเสียงก็คอยลง
ก็บ่แน่
แต่ว่าหั้นเพิ่นก็ให้มาหลายงวดอยู่เดะค่ะ แต่ว่าบ่ได้ออกช่อง
อืม
ตั้งแต่ออกงวด63น่ะค่ะ
ก็คิด
อืม
แต่ว่าบอกเขานั่น68บัดสิไปซื้อไปอักเอา ก็เลยคิดว่า อั่น68กับ3ตัวเดียวกันก็เลยกลับเอา ได้20บาทค่ะงวดนั้นก็บ่ได้ทุนอยู่
อืม
อืม
กับงวดต่อมาก็บ่ได้ออกช่องเพิ่นก็มาบอก910มันไปออก09เนาะค่ะงวดนั้น
เบอร์โทรน้องๆเดี๋ยวบัดนี้ขอ
แต่ว่า ในความฝันนี่เลขมันออก18เนาะ
แม่นค่ะ 18
18ก็สิตัวเด่นตัวเด่นตัวตรงนี่ล่ะ
ตัวเด่น
063 จ้ะ
เขียนลงในนั้นนำนะ
063 608
ถ้าได้เบอร์โทรจะเคลียร์ไปให้น้องๆรอบแรก
ยัง
5455
บ่นี่
จ้ะ
บ่ได้นอนดอกตัว
<chuckles>
จักสิโทรมาเรียกที่สิโทรมาถามเรื่อง
อย่าโทรมายามคืนเด้อค่ะ
ผู้บ่าวก็บ่จักบุ
2 ทุ่มก็นอนแล้วค่ะ
ปิดโทรศัพท์ไปเด้
พี่โทษทำให้เร็วเนี่ย
อย่านผู้บ่าวโทรมา
คู่ไว้แล้วนี่มัน
แน่นอนยาดิ
เออ เออ
ยาดิบอดี้การ์ด
งวดนี้ขอสามตัวค่ะ
แห่ง
เออ
บริการส่วน
หนา
อ๋องวดนี้ขอสามตัวเนาะ
ตัวได้เลย
ค่ะ
เอา
มันก็เลยมาแปลกงวดนี้ สามงวดที่ผ่านมานั่นได้ยินแต่เสียง มาบอกตรงๆเลยค่ะ มาบอก แต่ว่าก็บ่ตรงคักดอก คือจั่ง68ก็บอก68เนาะ แต่ว่ามันออก63งวดต่อมาก็มาบอก910เราก็ไปมัก10บัดนี้ก็เลยได้น้อยๆค่ะ
อืม
งวดเมื่อกี้ก็มาบอก921มีงวดนี้ล่ะมาแปลก
กับ
มาถามเอาเลขนำเรา
บอก
<laughs> ปกติบอกเป็นโตเลยค่ะ
เพิ่นมาบอกดูแล้วบัดนี้เพิ่นขอ
บ่
แม่น
คืนเลย
ขอคืน
มาบอกเท่าใดมันก็บ่เอา ให้มันบอกกูเบิ่งกันนะก็สิว่าเนาะ
แม่น เป็นหยังคือบ่เอาตัวมันออกนะ ไปเอาตัวที่แบบบ่ได้เน้นให้นะค่ะ
เออ
ไปมากคนนี้ไป
ไปมัก
ขึ้นโลงเก่งกว่าผีอะนะ
ไปขึ้นโลงให้
เก่งกว่าเขาเก่งกว่าเขา
เพิ่นเลยเอาถามเอานำกันหน้าเห็นได้บุเนาะ
ค่ะ ก็เลยเซาขึ้นโลงแล้วค่ะ ตัดให้เลยสามตัว
เพิ่นให้
ค่ะ
921เพิ่นไปมัก2022ไปขึ้นไปลงเพิ่นน่ะ
แม่นค่ะ เพิ่นก็เลยว่า โอ๊ย มันปึกเนาะก็สิว่า
ถามมันกันหน้าบ่
เอา ถามมันก็น่าว่า
ลีลาวันแดงหนาวบ่ครับ บ่หนาวจ้ะบ่หนาวได้เปิดพัดลมี่
เอาพ น้อง FC ระหว่างน้องๆกับน้องนิว
อ่ะน้องๆกันให้
อ่ะ
นะครับ
FC เบิ่งนะ
โชว์ตัวเลข
เป็นคนที่แม่นหวยแม่นฝันแม่นทุกคนนะครับ
ฝันแม่น
ระวังน้องนิวกับน้องๆนะครับ
เพิ่นเป็นพี่กับน้องกัน
เบอร์โทร
ชื่อเพิ่นก็เลขคล้องกัน
น้องนิวน้องน้องบ่
น้องนิ้วน้องน้อง
แยกมาทางพี่แล้วมากล้องพ่อพี่ผู้อื่นก็ยากเหรอ
นี่ล่ะหม่องมันนาย
เออ อืม
อดเอาเด้อพี่น้อง
ค่ะอยู่ไกลทางเล่าอยู่
อืม
ซื้อง่ายๆดอกเนาะ
ค่ะ
แม่นค่ะ เพราะว่า ขอเพิ่นอย่าเอามาหลายตัวหลายมันซื้อบ่ไหวมันงบน้อยมันสิเอาหนักๆนั่นนะ
ขอเพิ่นหรือเพิ่นขอเจ้าของเดี๋ยวนี้
บัดนี้เข้าฝันแล้วมาขอเราโอ๊ยว่า
บอกเลขผีเซย
ค่ะ
กล้าถามก็กล้าบอกล่ะติ
818
ค่ะ
กับ881คือบ่มี188กลับเอาโลด
เพราะว่า กลับเอาก็ได้ค่ะ
กลับเอาโลดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอั่นเพิ่นว่าผีบอกโหนคนบอกขึ้นมันสิบ่ขึ้น
ค่ะ
มาอย่าไปเลือน
อยู่บ่
แต่ว่าเราบอกเลขผีเลยค่ะงวดนี้
ความเพิ่นคือว่านั้น
นั่นแหล้ว
แม่น
คนนี่บอก
เตียมันขึ้นคนที่บอก
คนที่บอกผีน่ะ
ก็นี่แหล้ว
คนบอก
อ่า
คนบอกขึ้นเด้แต่ว่า
ก็บางนึงหั่นล่ะมันว่าบอกมันยังไปพุ่นเพิ่นไปทื่น 2022พุ่น
อือ
อืม
ส่วนตัวนี้บ่มักเลข6กับเลข9เพราะว่ามันต้องกลับแล้วมันเสียเงินหลาย
อืม
บ่มักค่ะ
เรื่องมันดังเนาะ
ก็เลยบ่เอาซ้ำมันดังพร้อม
บ่มักมาทั้งบนทั้งล่างเลย
แม่น
เอาแคปหน้าจอเอาหยุดจึกน้องๆหยุดจึกให้พี่น้อง FC เพิ่นได้แคปเอาแคปเด้อจ้า
ก็เลยว่า
อันนี้น้องๆฝันแปลกค่ะ สุเทียเฮาเคยได้ยินแต่ผีมาบอกเลข บาดนี้
ผีมาถามเลข
ผีมาถามเลขน้ำน้องๆค่ะน้องๆฝันว่าผีถามเอาเลข เลขสิออกตัวใดว่าซั่นติ
ต่อกระดอกท่านปิด
ค่ะ
น้องๆก็เลยบอกคนตัวใดก่อน
ปิดเลย
818ค่ะ
พูดน่ะพี่น้องบอกเลข
แต่ว่าจักเอาเลขมาแต่ไสค่ะ
ค่ะ บอกเลขผี818ตัวตรงๆคือ818บาดนี้เลขพันออกอีกแม่นบ่ในฝัน
แม่นค่ะ
เลขออกตัวใดก็บัดนี้
18ค่ะ
นั่น
18แยกมาอีกน้องแยกมาอีก
จูง จูงมือไปอั่น
กล้องพ่อพี่ยังบ่ได้อยู่
บ่ฮอดจักเที่ยทั้งพุ่นเพิ่น
จูงมือไปฟังเลขไหมค่ะ
ยังบ่ฮอด
เออ
จูงมือกันไปฟังเลข
จักเที่ย
บ่เป็นหยังเพิ่นน้องนิว
อืม อืม
หมอปอบผมสต็อปไปแล้วครับ
<laughs>
เพิ่นรู้สูตรแล้ว
ค่ะ
เอาไปโลดบัด
บ่แม่นเพิ่นดีใจได้กินเค้กบ่คะนั่น
อืม
อ่า
ดีใจได้กินเค้ก
<coughs> พอแต่ใส่บาตรเอาเค้กใส่บาตรแม่นบ่
ค่ะ
เพิ่นได้มาเข้าฝัน
แม่น แม่นค่ะ
บาดนี้มาเข้าฝันพันบ่มาอั่นบอกเลขพันมาถามเลข
ค่ะ
อืม
ขอเพิ่นซะก่อนว่าอั่น
อืม
อยากได้สามตัวแหมแต่ว่าบ่อยากซื้อหลายตัว <chuckles> เพิ่นก็
อืม
แม่นอีหลี
เลยให้มาจั่งซี้ค่ะ
แม่นอีหลีบ่ได้หลายตัวอีหลีน่ะ
แม่นค่ะ
มันเป็นเลขเบิ้ล
ให้มาหลายตัวมันก็บ่ซื้อ
อืม
เพราะว่าหนูให้มาหลายตัวหนูก็บ่ซื้ออีหลีมักอั่นเลือกเอาแต่ตัวมักถ้าบ่มักก็บ่ซื้อ
ค่ะ
<chuckles>
แต่วันหนึ่งเพิ่นก็ถือว่าบ่ให้หลายเพิ่นก็ให้แค่เพิ่นมาทวงค่าเค้ก921บาทเนาะแต่น้องๆก็บ่ตัดเอาหมดอีหลีตัดเอาแต่21เราไปกัน20กับ22เอา
ค่ะ
มันปึกเพิ่นก็เลยให้มาเท่านี้งวด
เลขสวยเลขสวยนะครับ สวยงามมากนะครับ
อันยกขึ้นอีกจังน้อยให้เพิ่นเห็นเบอร์โทร อันเด้อ คันหลัง 2 ทุ่มแล้วอัน
รับโทษหูฮอด
ห้ามโทษ
น้องๆห้ามโทรแม่นบ่
ห้ามโทรค่ะ เพราะว่านอนแล้ว
น้องนิว น้องนิวเป็นผู้ดูแลดอกโทรศัพท์เคียงนั่น
<laughs> ครับว่าซั่น
<laughs>
บ่มีความเว้าเนาะ ครับทนตัว
บัตรของน้องนิวน้องน้องๆเป็นผู้ดูแลมันว่า
เออต่างคนต่างสลับกันไว้
แม่น
ถือ
อ่ะ
น้องนิวเห็นหรือยัง
รอค่ะเอารอด้วยนะครับ
อ่ะ
น้องนิวยังไม่เห็นนะ
ได้ตัวเลขเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง น้องๆฝันเด็ดเด็ดฝันแปลกๆผีถามเอาเลข เขาเคยได้ยินแต่ว่า
ผีมาบอกเลข
ผีมาบอกเลข ครั้งนี้
วันนี้บอกเลขผี
ผีมาถามเอาเลขน้ำน้องๆ
ผียูทูบเบอร์เนาะ
บอกเลขผี
ไปหาปูแก่นหัวหน้าผีดูอะไรกะ
ไปซุงวดเลยค่ะไปหาปู่แก่น
มีอีกบ่บัดเนี่ย
ขอบคุณน้องๆจ้
อ่ะขอบคุณจ้า
ค่ะ
า
เอาขอบ
ลงเลยเกียรติ
คุณ FC
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผม
ค่ะ แน่นอนแท้น้องๆบอกเลขผีพะนะ
น้องๆนะคะ
<laughs>
<laughs> จัดน้ำยกครับพอได้ฟังรุ่นรุ่นครับจ้าคุณแอแอนะคะ บ่หนาวดอกแอแอเอ้ยอยู่บ้านแดงนะ
ฮ้อนหนาวอยู่
ฮ้อน
สองมื้อบ่ส่งลมหนาวสองมื้อ
แต่ว่าก็อากาศเย็นเย็นเย็นบัดเข้าห้องแล้วพนันฮ้อนที่บ่ได้เปิดพัดลมเปิดแอร์พุ่นละ โอ้ อ่ะ บาดนี้ เอาขอท่านลงหันลงเวทีอยู่
ลงทำไม
โอ้คนก็อยู่น้ำข่อยหลายแท้
มันได้เอาไปตั้งไปทั้ง
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
ผู้คนอยู่เบื้องเล่า
จ้ะ
เออลาไปเพิ่น
เล่า 2 วันน่ะ
เอาเล่าพี่